สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการประกอบเครื่องซอฟเสิร์ฟ1หัวตัวโมเดล 2014 นะคะ วิธีการประกอบมีดังนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้ากากนะคะ หน้ากากค่ะ อันนี้จะเป็นแท่งกดค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นใบพัดค่ะ โอลิงรองใบพัด โอลิงหน้ากากค่ะ แล้วก็จะมีน็อตล็อกค่ะ หัวกด นี่จะเป็นคันโยกนะคะ ส่วนนี้จะเป็นตัวล็อกคันโยกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะใส่แท่งกดไปนะคะ แนะนำว่าให้ทาอีมันหรือเนย หรือเจล food grade นะคะ ไปที่บริเวณแท่งกดค่ะ ทาให้หนาๆนิดนึงนะคะ มันจะลดการเสียดสีของตัวแท่งกดได้ค่ะ เวลาเราประกอบไปมันก็จะประกอบง่ายนะคะ ไม่ฝืดนี่ค่ะ หัวกดวิธีการใส่หัวกดก็คือใส่ลงไปได้เลย แล้วก็เอาอุ้งมือค่ะ กดลงไปนิดนึงนี่ค่ะ วิธีการถอดง่ายๆเลยก็คือปลดตัวนี้ออกนะคะแค่นี้เองค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็ใส่ตัวล็อกแกนค่ะ หรือคันโยกนั่นเอง ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ที่ล็อกคันโยกนะคะใส่โอลิงค่ะวิธีการประกอบหน้ากากก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ องค์ประกอบมีแค่นี้ค่ะ ต่อมาเป็นใบพัดค่ะ ใบพัดก็คือใส่ตัวซิลิโคนรองใบพัดค่ะ สวมเข้าไปได้เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาอะไหล่ค่ะ ไปประกอบที่เครื่อง ใส่ใบพัดเข้าไปในเครื่องค่ะจากนั้นใส่หน้ากากค่ะแล้วก็น็อตล็อกทั้งสองตัวนะคะ เวลาล็อกหน้ากากค่ะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งหมุนด้านใดด้านหนึ่งแน่นนะคะ ให้หมุนให้หน้ากากเขาอยู่ก่อนค่ะ จากนั้นค่อยมาหมุนให้แน่นทีเดียวนะคะวิธีการประกอบเครื่องก็มีแค่นี้ค่ะ